สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนนะคะนิกค่ะ
อูครับผม
ตอนนี้พวกเราสองคนนะคะพี่อู๋ยืนอยู่ที่รั้วกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
กระทรวงอุตสาหกรรมครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมของเรานะคะพี่อู๋มีทั้งหมดถึง 7 กรมด้วยกันเลยนะคะ แต่ส่วนจะมีกรมอะไรบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราให้มาติดตามกันที่ลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
น้องนิดทราบไหมครับว่าตึกสวยๆสไตล์ยุโรปด้านหลังเนี่ยคืออาคารอะไร
ตรงนี้คืออาคารนารายณ์ค่ะพี่อู๋ซึ่งเป็นที่ตั้งของสหกรณ์ออมทรัพย์ และยังเป็นแหล่งหาอาหาร
เฮ้ย
เป็นโรงอาหารของพวกเราชาวกระทรวงด้วยค่ะ
ถ้าจะพูดขนาดเนี้ยต้องพาพี่ไปเลี้ยงข้าวหน่อยแล้วไป
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเขาเนี่ยไปฟังเกร็ดความรู้อะไรดีๆก่อนจ้า
ไปกันเลยครับ
ค่ะและตอนนี้พวกเราสองคนนะคะก็ยืนอยู่ที่รั้วสำนักงานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ซึ่งเกร็ดความรู้ที่จะมีมาฝากกันวันนี้นะคะก็คือศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารค่ะพี่อู๋เคยได้ยินเรื่องพรบข้อมูลข่าวสารไหมคะ มันมีความหมายอะไรกับประชาชนอย่างเราๆและพรบนี้มีขึ้นมาทำไมคะ
ต้องเคยได้ยินแล้วครับน้องนิกพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับพรบข้อมูลข่าวสารเป็นกฎหมายที่รองรับสิทธิได้รู้ของประชาชนที่กำหนดให้หน่วยงานภาครัฐจัดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินงานให้ประชาชนเนี่ยได้ตรวจดูไงครับ
โหงั้นแปลว่าตามกฎหมายประชาชนอย่างเราๆเนี่ยสามารถตรวจสอบความโปร่งใสของหน่วยงานรัฐได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับน้องนิก
ค่ะ
ซึ่งแนวคิดของกฎหมายดังกล่าวนะครับก็คือเปิดเผยเป็นหลักปกปิดเป็นข้อยกเว้นครับ
เปิดเผยเป็นหลักปกปิดเป็นข้อยกเว้นค่ะ
เปิดเผยเป็นหลักหมายความว่าหน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ที่จะต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารตามที่กฎหมายกำหนดให้ประชาชนรับทราบได้แก่ ข้อมูลข่าวสารตามมาตรา 7 ตามมาตรา 9 ตลอดจนมาตรา 11 เพื่อแสดงถึงความโปร่งใสในการดำเนินงาน เน้นการเปิดเผยเป็นหลักบุคคลแม้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียก็สามารถใช้สิทธิ์ในการตรวจขอดูข้อมูลข่าวสารตามข้อนี้ได้
สำหรับปกปิดเป็นข้อยกเว้นหมายความว่าหากการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารใดจะเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติต่อผลประโยชน์ที่สำคัญของเอกชนหรืออาจกระทบต่อสิทธิส่วนบุคคลหน่วยงานของรัฐอาจปฏิเสธการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารดังกล่าวได้ทั้งนี้เป็นไปตามมาตรา 15 แห่งพรบข้อมูลข่าวสารสำหรับข้อมูลของสมอ.ที่เข้าข่ายตามมาตรานี้เช่นรายชื่อผู้ยื่นคำขอและเอกสารประกอบคำขอเรื่องที่อยู่ระหว่างการพิจารณาดำเนินการของคณะกรรมการ รายงานการประชุม ยกเว้นมติที่ประชุมเป็นต้น
สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สมอ ในฐานะหน่วยงานของรัฐ ได้ดำเนินงานตามแนวทางแห่งพ.ร.บ.ข้อมูลข่าวสารราชการ พ.ศ. 2540 โดยจัดตั้งเป็นศูนย์บริการข้อมูลข่าวสาร สมอ ไว้ ณ ห้องสมุด สมอ ชั้น 1
ค่ะ ซึ่งประชาชนทั่วไปนะคะ ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถขอตรวจดูข้อมูลข่าวสารในการดำเนินงานของสมอ และซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีในการคุ้มครองสิทธิได้รู้ของประชาชนตามกฎหมายดังกล่าวค่ะ
และนี่นะครับก็คือสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับพรบข้อมูลข่าวสารและศูนย์บริการห้องสมุดของเราครับผม
ประชาชนบางคนนะคะยังไม่รู้ถึงสิทธิในการที่จะขอตรวจดูข้อมูลข่าวสารได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะคะ โอ้ยพี่อู๋รู้สึกหิวข้าวแล้วอะค่ะ
เนี่ยแล้วพี่ชวนเรากินตอนแรกเราไม่ยอมกินกับพี่
ตอนนี้สงสัยเดินเยอะไปหน่อยอะค่ะ เขาบอกว่าที่อาคารนารายณ์เนี่ยมีอาหารใต้รสเด็ดๆด้วยนะคะ
แต่พี่อยากกินข้าวมันไก่อ่ะ
หนูอยากกินข้าวขาหมูอะ
ถ้างั้นวันนี้เราสองคนนะครับก็ขอเอาสาระความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เปิดเผยเป็นหลัก ปกปิดเป็นข้อยกเว้นค่ะ